สวัสดีครับคุณน็อตครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณชอง
อยู่ที่เชียงใหม่คุณจะพาผมไปที่ไหนไปหาทำเพลงเกี่ยวกับอะไรวันนี้ครับ
แล้ว ผมบอกตามตรงเลยนะครับว่า
ว่า
ผมไม่รู้จักเชียงใหม่ดีพอเลยครับคุณชอง
อ้าวแล้วไงทีเนี้ย
แต่ผมมีสาวๆที่อยู่เชียงใหม่จะมาแนะนำครับแล้วพร้อมแล้วที่อยู่กับพวกเราตอนนี้นะครับ
เฮ้ย แล้วครับ
ครับผม
ไม่
นี่ไงฮะน้อง
เย่ สวัสดีเจ้า
<laughs> สวัสดีเจ้า
เฮ้ยเขาเจ้ามากับสาวเชียงใหม่วะ
ใช่น้องไอซ์พอดีพวกพี่อยากทำเพลงให้กับเมืองเชียงใหม่สักหนึ่งเพลงแล้วก็พี่
อ่า
ได้เจ้า
อยากได้คำแนะนำจาก สาวๆเชียงใหม่ว่าถ้ามาเชียงใหม่แล้วเนี่ยจะไปเที่ยวตรงไหนดีเอาแบบที่ใหม่ๆ
อืม ที่ใหม่ๆไม่ซ้ำนะ
สร้างคอนเทนต์
อ่า
โอเค
สร้างคอนเทนต์ให้พี่หน่อยร้านอาหารอะไรเงี้ยที่แบบรู้สึกว่าคนเชียงใหม่ต้องไปกินเนี่ยมันต้องเป็นร้านไหน
นี่เดี๋ยวหนูพาไปร้านนี้
มาร้านไหนมี
บอกเลยว่ามันเป็นร้านลาบที่แบบว่ามีความฟิวชั่นนิดนึงไม่ใช่ฟิวชั่นหมายถึงอาหารนะคือเขามีคราฟต์เบียร์ด้วย
อ่า อ่า
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
พี
ยังไงวะเนี่ย
่ชอบตรงนี้แหละ กูไปร้านนี้
บรรยากาศดีด้วยเป็นร้านที่แบบยังไงมาเชียงใหม่ต้องมาเช็คอินแต่ส่วนมากคนไม่รู้นะ
โอเค โอเค
แล้วทีนี้จะพาพี่ไปเที่ยวไหนดีถ้าไปเมืองเชียงใหม่
วันนี้เราจะไปสวนสนุกกันเราไปที่เดอะจังเกิล
อ่า อ่า
สนุกแน่นอนค่ะ
เพราะมันเป็นสวนสนุก
เพราะมันคือสวนสนุก
มีอะไรที่นั่น
มีเครื่องเล่นมากมายใช่วันนี้เราจะต้องและสนุกและมันกันมากแน่นอน
มีเครื่องเล่น ไอ้ยะทริปนี้เพลงจะเป็นยังไงอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับมาลุยกันวันนี้สุดยอด
เย้
ข้างหลังทำไมดูเงียบจังวะ
เฮ้ย ข้างหลังไม่ได้ปิดไมค์
ไม่มีบทเหรอ
บอกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆว่าทริปนี้เรามีอะไรพิเศษมากมายจริงๆวันนี้เรามีสาวเชียงใหม่ตัวจริงเสียงจริงมาเป็นไกด์พาเราไปชิมอาหารเหนือแบบถึงแก่น
ถ้าล้ำขนาดนี้นะเจ้าใครหูว่าคนเนี้ยพริกลาบนี่มีเมียหรือยังค่ะ
ร้านลาบสุดพิเศษที่เหล่าวัยรุ่นเชียงใหม่กำลังพูดถึงกันอย่างหนาหูร้านนี้ตั้งอยู่บนถนนเส้นวัดอุโมงค์เป็นร้านที่ดัดแปลงจากบ้านไม้ให้กลายเป็นร้านลาบสไตล์ใหม่ที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านลาบแต่คือการเปิดประสบการณ์อาหารเหนือแบบร่วมสมัยที่ใครมาเมืองเชียงใหม่ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ
อาชแวบแวบแวบมาถึงแล้วครับผม
ใช่ค่ะและตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะร้านลาบรื่น X วันยันค่ำค่ะ
อ๋อนี่เฮ้ยร้านดีนะร้านดี
บรรยากาศร่มรื่นมากพี่เป็นอาหาร local พื้นเมืองของภาคเหนือเลย ลาบของแต่เจ้า
ลาบกล่องแต่ครับ
แมน
ไปชิมไปชิมไปชิม
ไปเข้ามาค่ะ
มา
สอง action สวัสดีว้าวกูว่าอะไรวะ เปลี่ยนสวิตช์ภาษาไม่ทัน อันนี้สาวเหนือ
สาวเหนือ
สาวอีสาน
สาวอีสาน
บ่าวใต้
บ่าวใต้ว่าวพื้นท้องถิ่นตัวเองเลย
เออมาจังกูกับสิเว้าภาษาของกูเด้
เออ
มึงฟังหูเรื่องปะ
เร็วกูอีแรงภาษาใต้ของกูโอเคไหม
และน้องก็จะอู้เมืองเจ้า
น้องก็สิเว้าภาษาอีสาน
อันนี้ดีว่ะ อ่ะเริ่มต้นจากตัวเอาเมนูมาแนะนำเลยไอ้
วันนี้เด้อค่ะอ้าวบอกอีสานไปแล้ว
อะไรวะแป๊บเดียวเอง
อย่ามากดรีโมทภาษากู
วันนี้นะคะนี่ร้านนี้บอกเลยว่าอาหาร local อาหารเมืองเจ้าภาคเหนือเขาเพราะฉะนั้น ต้องกินดิบ
ก็คือถ้ามากินร้านนี้ก็คือต้องกินดิบเป็นอะไรดิบน้อง
ลาบเนื้อ
งัว
ลาบงัว
อะไร
ซาเนื้อซาเนื้อ
ซาเนื้อซาเนื้อบันปลือลาว
มันเป็นจิ้นดิบแล้วก็หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นเป็นแว่นนี่แหละ
เอามา
แกงฮังเล
ฮังเลรู้จักบ้านปีบ้าก็มีฮังเลเล่ก็มีลุย ฮังเล
ฮังเล
เอามาอยู่เนื้อกินฮังเลที่วันนี้
แกงอ่อม หูจักก่อหูจัก
แกงอ่อมเนื้อรู้จัก
จิ้นนึ่งหูจักก่อจิ้นนึ่ง
จินนึ่ง
มันคือเนื้อ
จินนึ่ง
แล้วก็เอาไปนึ่งอีกทีนึง
เอ็นเนื้อ
หนึ่ง
เอ้ย
น้ำพริกหนุ่ม
ฝ่ายแล้วแดกหมดไปเนี่ย อันนี้พี่บ่าวชอบกินส้มมอกไข่ ร้อย
มันคือเอียง
มันเป็นห่อมอกถึงมันมีแบบหมูซ้ำชั้นซับๆบางๆถึงมันมีไข่โปกข้างในถึงเอาไปมอกรวมกันฟังดูเรื่องไหม
ฟังรู้เรื่อง
หูเรื่อง
หูเรื่องโอเคโอเค
ยอดฟักแมวหูจักก่อค่ะพืชชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านเขาจะเอามาผัดกินกัน
สั่งไปก่อนสั่งไปก่อน
จุดเด่นอีกอย่างนั่นก็คือโซนเครื่องดื่มที่จัดเต็มมีเครื่องดื่มหลากหลายยี่ห้อให้เลือกทั้งแบบมีฟองและก็ไม่มีฟองเรียงรายกันแบบอลังการเลยทีเดียวครับ
บอกเลยว่าเต็มโต๊ะจริงๆแล้วน่ากินทั้งเพ่บอกเลยพี่ช่องน้องๆเราชิมเลยวะ
ซิมเบิง
ซิมเบิงใช่ไหม
ซ่าเนื้อบอกเลยคำแรกที่ได้ลองคือที่สุดของความกลมกล่อมซ่าเนื้อสดๆคลุกเคล้ากับเครื่องเทศแบบทางเหนือแท้ๆหอมพริกกำลังดีให้รสชาติสัมผัสที่สดใหม่และลงตัวมากๆ
เฮ้ยแซ่บ โอ้ยเผ็ดพร้อม
แสดงว่าเขาทำเครื่อง
สาวเหนือก็เผ็ดค่ะ
เออ อร่อย อร่อย อยากชิมอันเนี้ย ชอบมาก แกงฮังเล แกงฮังเล
แกงฮังเล เมนูนี้ขาดไม่ได้เลยครับ หมูฮังเลนุ่มละลายในปาก ซึมซับน้ำแกงที่เข้มข้น เผ็ดนิดๆ หวานหน่อยๆ กลิ่นหอมพริกแกงฮังเลที่เคี่ยวจนได้ที่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ บอกเลยว่าเข้ากันสุดๆ ครับ
เปื่อยเลยครับ อะไรนะ เขาบอกว่าอะไรครับ ต้มแกงฮังเลต้องต้มกี่ชั่วโมงนะ
ต้มเป็นวันข้ามคืนค่ะ
ต้มเป็นวัน เออ
ข้ามวันข้ามคืน
แม่น แม่น แม่น
กูจะชิมถึงไหม อร่อยอะ เจ้มจ้น รสชาติเหมือนเคอรี่มากๆ เครื่องเทศแน่นมาก
สุดยอด
เปื่อยๆ เลยไหม
เปื่อยๆ เลย
นี่ ซิกเนเจอร์
อะไร
มันคือจิ้นนึ่งเจ้า
จิ้นนึ่งน้ำพริกข่า จานนี้ทำให้หลงรักอาหารเหนือขึ้นมาอีกขั้น เนื้อจิ้นนึ่งนุ่มๆ เสิร์ฟพร้อมกับน้ำพริกข่าที่เข้มข้นหอมสมุนไพร นี่ละละมุนมากๆ ครับ บอกเลยคำเดียวไม่พอ
มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหม เนื้อน่องลายอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นส่วนเนื้อน่องลาย อร่อย อร่อย จิ้มกับน้ำพริกก็โอเคมากเลย อาหารเหนือนี่มันสุดยอดจริงๆ เลยนะครับ เออ
คำแรกกูเผ็ดชิบหาย
ลอง ลอง ลอง
กูกินแนวว่าเผ็ดก่อน
เป็นไง
แซ่บ
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
นะ
จักหน่อย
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 โดยรวมเนี่ยอาหารบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยค่อนข้างแบบจัดจ้าน มันมีอาหารที่มีรสชาติที่หลากหลาย มีทั้งแบบมีความแซ่บ รสชาติที่เข้มข้น ผมว่าไอความหลากหลายเนี่ยมันเป็นเหมือนเพลงที่เรากำลังจะพูดถึง ได้มาอยู่ที่นี่ด้วยกันเนี่ย มีทั้งอีสาน มีทั้งเหนือ แล้วก็มีทั้งใต้นะ อาหารมื้อนี้เป็นอะไรที่มันเข้มข้นด้วยรสชาติ
มานั่งกินที่นี่เหมือนได้มารู้จักกับธรรมชาติของเชียงใหม่แบบถึงแก่น ใครที่มาเชียงใหม่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ และวันนี้รายการพาท้องเที่ยวช่อง HookZone ของเรา เพลงจะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามฟังกันเลยครับ
อร่อยจังเว้ย
ลำขนาด แซ่บอีหลี
ได้มาแอ่วเมืองเหนือกับสาวเจียงใหม่ เธอพาท่องไป ไปหาของกิน จนได้มาเจอร้าน วันยันค่ำ ลาบรื่นประจำ รสชาติถูกใจ สุดยอด มันแซ่บอีหลี ร่อยจังฮู้ ลำขนาด รสชาติบ้านเฮา มันแซ่บอีหลี ร่อยจังฮู้ ลำขนาด รสชาติชาวเหนือ ที่สาวเหนือพามาลอง มีอะไรน่ากินบ้างนะ ฮังเลจิ้นนึ่ง และนี่ก็ปลาส้มทอด ไส้อั่วก็สุดยอด และนี่ต้มแซ่บเอ็นเนื้อ น้ำพริกหนุ่มผักลวกไข่เจียว ลาบเนื้อข้าวเหนียว จานเดียวไม่เคยพอ ก็มันแซ่บอีหลี หรอยจังฮู้ ลำขนาด รสชาติบ้านเฮา มันแซ่บอีหลี หรอยจังฮู้ ลำขนาด รสชาติชาวเหนือ ที่สาวเหนือพามาลอง
หรอยจังฮู้
มื้อนี้แซ่บแซ่บ
อุ้ย ธัมโมสังโฆ หยังมาลำขนาดนี้
EP ต่อไปและความสนุกของเรายังไม่จบ ครั้งหน้าเรายังตะลุยกันต่อที่ภาคเหนือ แต่ครั้งนี้เราจะพาเพื่อนๆ ไปพบกับสวนสนุกที่สุดจะหวาดเสียว ที่บอกเลยว่าจะท้าทายทุกหัวใจ และไม่ใช่แค่นั้น ยังมีคาเฟ่บรรยากาศดีๆ นะฮะ และล้อมรอบด้วยวิวสวย และบรรยากาศเย็นสบายรอคุณอยู่ รับรองทั้งฟินและสัมผัสความมันแบบชิลๆ ห้ามพลาดติดตามพวกเราในรายการพาท่องเที่ยว แล้วเจอกันนะครับเพื่อนๆ
พี่หนูไม่ไป